โอเค
อยู่ชื่อเด็กชายจิรพัฒน์หลววงศ์ครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ แม่น้ำโขงใช่ไหม
ครับ
นี่
กับช่อง
Yureekoe channel
ครับ ชิมจูครับ
ไปเดินค่ะ เดินเดิน ไปเดินเลย ไปแล้วแล้ว
ค่ะทุกคนเดี๋ยวสองลิงจะพาทุกคนชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะคือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนแดดอ่อนๆนะคะ ช่วง4 โมง5 โมงนี่ก็เป็นพี่น้องชาวลาวนะคะ ที่ข้ามฝั่งเพื่อมาทำธุระนะคะ พอทำธุระเสร็จเขาก็นั่งเรือข้ามฝั่งกันนะคะ ทุกคนนี่คือบรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนใครผ่านมาแวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่เขาจะเปิดเป็นตลาดนัดชุมชนนะคะ ริมแม่น้ำโขงเปิดให้พี่น้องชาวบ้าน แล้วก็พี่น้องชาวลาวได้เอาของมาขายกันนะคะ บรรยากาศน่าเที่ยวมากค่ะทุกคนบรรยากาศบ้านอีสานบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะก็มีการแสดงของน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ เดินตลาดไปด้วยได้ชมการแสดงไปด้วยนะคะ บรรยากาศอบอุ่นมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะสองลิงก็ยืนดูพี่เขาแสดงกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
จะเอาเป็นไฟ